ป๊อดเธอบ่ได้เฮ็ดมีแต่หน่วยงามๆเบิ่งอืม เฮ็ดเด้อ ว้าดหน่วยใหญ่อีหลีเนาะ อืมหน้าหนาวก็ยังใหญ่ปานนี้ตัวนี้ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมเห็ดฟางโอ้ยดกคักเนาะ เคยมาเห็ดคลิปอำเภออยู่เดี๋ยวจะไป ชมว่าเป็นไผครับพี่น้องครับสุดยอดเลย งามคักเห็ดนะเห็ดหนาหนาวก็ออกดีเนาะเมียวเนาะ
แม่นค่ะ
เออ เอาเมียวสวัสดีครับสวัสดีจ้าโอ้ยสาวขายเห็ด
สวัสดีค่ะ <laughs>
<laughs> เพลงได้ขายดีมาช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวมันเพลงไหน
ก็ พอได้ขายค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็สิมีปัญหาเรื่องอุณหภูมิแหน่จักหน่อย
อืม อุณหภูมิเราต้องควบคุมบ่
แม่น แม่นค่ะ ควบคุมอุณหภูมิ
พูดถึงอันเราเคยมาถ่ายคลิปสองคลิปสามคลิปแล้วกระแสตอบรับมามีคนมา
มีมาเรื่อยเรื่อยค่ะ
หาบ่ มาเยี่ยมมาเรียนรู้บ่
แม่นค่ะ เดือนนี้ก็มีอยู่
อ่าซื้อ ซื้อหัวซื้อเสื้อมันบ่จังซี่บ่
แม่นค่ะ
เอ้ยวันนี้มาสิถามหน้าหนาวนี่มันออกซ่าบ่หรือจังได
คันหน้าหนาว คันอุณหภูมิได้ก็ตามปกติสี่มื้อเริ่มจับดอก
อ๋อ
สามสี่มื้อ
บัดนี้คันผู้เจ้าเขาเจ้าสิเฮ็ดต้นทุนคือยังเฮาเฮ็ดโรง ประมาณนี้เมียวเฮ็ดประมาณหลายปานใด
คันต้นทุนไม้เรามีก็สิสองโรงก็สิอยู่หมื่นสองหมื่นสามค่ะ
หมายถึงว่าบ่เกินหมื่นห้า
แม่นค่ะ
อันนี้คือโล่งโล่งของประมาณนี้มันบ่ขนาดเท่าใดขนาดความกว้างความนั้น
ถ้าขนาดมาตรฐานน่ะสิอยู่ห้าคูณแปด ห้าคูณเจ็ดค่ะ
ห้าคูณแปดห้าคูณเจ็ดประมาณนั้น
แม่น
โอ้เดี๋ยวเฮาเข้าไปชมทางใน
อะ
ผ้าสบายร่วมอิหยังเบิดเป็นบ่อืมร่วมเบิดเนาะ
อะ แม่นค่ะรวมแล้วเรียบร้อย
ไปชมไปชม อันนี้ก็คือโล่ง
โรงเห็ดค่ะแม่น
ขนาดนี้บ่ที่ว่าห้าคูณเจ็ดอันนี้ด้านนี้ห้า
อะอันนี้ อันนี้บ่แม่นค่ะ ตัว ตัวโรงพู้นตัวนี้โรง
อ๋อโล่งพุ่น
มันจะเป็นโรงใหญ่แหน่จักหน่อย
คันโล่งประมาณนี้ดิ
คันโรงประมาณนี้มันสิอยู่ ก็อยู่หมื่นกว่าบาท โรงโรงเดียว
บ่ ตะโล่งมันที่ซื้อมันบ่
แม่นค่ะ
ลงทุนเทียเดียวได้
ถ้าเป็น เป็นผ้ายาง อันนี้ผ้ายางเราใช้สี่ม้วน
อืม เอ่อรักษาอุณหภูมิเขาก็เอาเครื่องเป่าควันเข้ามาบ่ได้จังได
อุณหภูมินี่ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่ คันใกล้สิเก็บดอกเขาสิเลี้ย อบเลี้ยงค่ะคุณครู
อ๋ออืม เห็ดฟางครับนี่ครับเขาเรียกเห็ดฟางโรงเลี้ยงเป็นซื้อมันมาจากไหน
เห็ดฟางโรงเรือนค่ะ
เห็ดฟางโรงเรือนกับเห็ดฟางกองเตี้ยมันก็ต่างกันเนาะ
ต่างกัน แม่นค่ะ ต่าง
แต่ว่าหน้าหนาวนี่ก็จะเฮ็ดยากเติบอยู่มันว่ารักษาอุณหภูมิยาก
แม่นค่ะ
อื
อาจจะ
ม
มือใหม่อาจจะยากค่ะแต่ว่าก็แม่น
เมื่อไม่ยากแต่ว่าเรียนรู้ได้เนาะ
แม่นค่ะ
เอ่อส่วนเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งในโรงเลี้ยงครับ นี่ โอ้ยเห็ดงามอีหลีเนาะเดี๋ยว พูดอะเอามาทดลองเนี่ยเมียก็เป็นย่างไปได้วะอ่าอันนี้ก็อันนี้คือกำลังที่พ่อเก็บไปนี่เมียวโอ้นี่วิธีการเก็บครับเบิ่งเมียวมันเก็บครับเบิ่ง หน่วยมันก็งามเนาะ
ดอกแน่นอยู่ค่ะอาจารย์
โอ้หูหัวใหญ่อีหลีเนาะ หัวใหญ่ๆนี่เกิดจากการได้รับสารอาหารดี
ความร้อนดีสารอาหารเยอะค่ะ
เออ
ช่วงแรกแรกก็อาจสิดีแหน่จักหน่อยค่ะ แต่หลังหลังถ้าความร้อนมันเบิดจั่งซี้
ครับ
เราก็ต้องควบคุมอุณหภูมิให้ได้
อืมอืมอืมคันคือจังเขาเก็บจังซี่มันก็ปงขึ้นมาอีกเนาะหน่อยๆเนาะอืมมันแตกออกมา
แม่นค่ะ สิออกมาเรื่อยเรื่อย
โอ้ยพุ่นน่ะงามอีหลีทั้งเทิงก็เต็มบ่
แม่นค่ะ
โอ้ยปูยขาวเติดเป็นหยังได้เฮ็ดแต่เสื้อเฮ็ดครับพี่น้อง นี่คันผู้เขาเจ้าสนใจอยากเฮ็ดจังซี่เหมียวเรียนรู้จังไดวิธีการเรียนรู้ของเหมียว
ก็สามารถทักเพจสอบถามได้ค่ะ
อ๋อมีเพจเพจชื่อเพจว่าจังได
อ่า เชื้อเห็ดฟางคุณภาพดีค่ะราคาจะ
เชื้อเห็ด
ราคาถูกจัดส่งฟรี
เบอร์เบอร์โทรศัพท์เหมียวเลย
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสามค่ะศูนย์เจ็ดสี่
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าห้า
ครับอืมคือจังมื้อนี้นี่กะว่าสิเก็บประมาณจักโลเหมียว
อั่น มื้อนี้มื้อที่สามน่าจะได้บ่
อ๋อเก็บสามมื้อแล้ว
สิบสิบโล แม่นค่ะ
อื มโอ้ยเห็ดฟางครับรสชาติดีเด้เห็ดฟาง ได้ใส่เคมีบ่อันเหมียว
บ่ค่ะ บ่ได้ใช้
เป็นอ๋อแบบแบบเอาซะอัน อันพวกกากมันพวกนี้ผสมส่วนผสมใส่กับยาโลด
แม่นค่ะ
กับสูตรเขา
แม่นจ้ะ
อืมสูตรนี้เป็นจังไดมาจังไดของบริษัทบ่
สูตรเป็นสูตรของบัวหลวงค่ะ
อ๋อเขาก็มีขายเหมียวก็ขายสมมุติว่าผู้จักเขาเจ้าอยากได้หัวเสื้อเฮ็ดเฮ็ดจังไดบัดนี้ ถามสูตรสั้นๆเหมียว อันส่วนผสมมันมีอีหยังแหน่อันที่ใส่เนี่ยเอา
ค่ะ
เว้าแบบคร่าวๆบ่ต้องบอกสูตรก็ได้
สั้นสั้นก็ พวกภูไม้อะค่ะ
ฮะ
ภูไม้ ยิปซัมค่ะ
อ่า
กับอาหารเห็ดของบัวหลวง
อาหารเห็ด
แม่นค่ะ บัวหลวงเพิ่นสิจัดให้เลยว่าเราอบ เราหมักจักตันจักตัน เขาสิกะปริมาณให้
อันตันอันที่เป็นอันกากอันมันสำปะหลังนี่เฮ็ดจังได
กากมันแล้วแต่ช่วงค่ะ ช่วงเรา ถ้าช่วงหน้าหนาวส่วนมากเพิ่นจะใช้กากลาง
กากหยังเกาะ
กากร้างค่ะ
เป็นจังได
กากร้างก็คือกากที่เพิ่นคัดไอ้อันนี้มาแล้ว เพราะว่ากากร้างมันจะมีความร้อนดีกว่า
บ่
ค่ะ
อืมมีอิหยังแหน่บัดนี้ใส่หยังแหน่บัดนี้ก็ใส่แค่
แม่นค่ะใช้แต่พวกอาหารหมัก
อัน อาหารเขาเจ้า
แม่นค่ะ
ใส่ก็ออกแล้วบ่ หัวเชื้อมันเด้ซั่น
อ่าไอ้ตัวหัวเชื้อนี่มันสิมีกระบวนการหมักก่อนค่ะ หมักเจ็ดวัน
อ่า
พอครบเจ็ดมื้อแล้ว
อ่า โอ
เราก็จั่ง
้ คันหัวเชื้อเขาเจ้าสิซื้อที่เขาเจ้าติดต่อจังเฮ็ดจังไดหัวละเท่าใดขายจังได
มา มาขึ้น โลละค่ะ ขายเป็นโล
โลละ
โลละสองร้อยสี่สิบบาท
โลละสองร้อยสี่สิบหัวเชื้อมันน่ะ
แม่นค่ะ ปลายทางก็สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบเมียวก็ส่งให้ได้
ส่งค่ะส่งทั่วประเทศเลย
ก็โทรหาบริษัทเขาจะส่งให้เลย
แม่นค่ะ
อ๋อ ก็คือส่งกันซ้ำโลนึงก็ส่งมาต่อ
แม่นค่ะโลโลหนึ่งก็ส่งทั่วไทยค่ะ
ทั่วไทยบ่ อ๋อเยี่ยมยอดเลยแต่ว่าต้องมีโรงเลี้ยงเนาะ
แม่นค่ะลาว
หมายถึงว่า
ลาวหนูก็ส่งแต่ว่าบ่มีปลายทาง
บ่ให้คู่มือการเฮ็ดนำบ่
แม่น คู่มือจะส่งให้ทาง ไลน์ ค่ะ
อ๋อให้ทางไลน์แนะนำคุยกันทางไลน์
แม่นค่ะ
คันผู้ใดอยากซื้อ
เขาสิมีขบวนการดูแลลูกค้าค่ะ
อ๋อกระบวนการอืมมีอ๋อดูแลลูกค้าไปนำ
แม่นค่ะ
เออเห็ดขาวๆบ่นะนะคักค่ะ พี่น้อง โลกนี่คันที่ที่เมียวปลูกนี่คิดคิดว่าคันมันออกลักษณะนี้จะได้ประมาณจากหมื่น
ถ้าออกประมาณนี้ก็ เจ็ดถึงสิบมื้อค่ะ ประมาณนี้
หมายถึงว่าไม่ได้จากประมาณจากโล
ประมาณสี่ค่ะ สี่ร้อย
สี่ร้อยโล
แม่นค่ะ
สี่หมื่นลงทุนเท่าไหร่หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่า
ว่าจักมือจักมือ
คันเก็บ คันรวม
บ่ สี่หมื่นนี่เขาจะได้นี่ประมาณจักมือรวมเบ็ดเสร็จเลย พร้อมล่าง
สี่
โรงเลี้ยงเลย
พร้อมล้างโรงเรือนก็สิประมาณเจ็ดถึงสิบมื้อเราเก็บเบิด
อ่าๆเจ็ดถึงสิบมื้อนี่เก็บเก็บเบิดเลย
ประมาณนี้ แม่นค่ะ
อ๋อเสาะเดือนหนึ่งเขาจะปลูกได้ประมาณจักเทื่อ
เดือนหนึ่งคันโรงหนึ่งก็สิได้เทื่อหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งต้องเขาต้องมีหลายโรงเนาะ
แม่นค่ะขึ้นอยู่ที่ว่าสารอาหารเพิ่นเขาสิเก็บได้โดนส่ำใด
อ๋อ
คันเราเก็บได้โดนอาจสิยี่สิบสามมื้อรวมเดือนหรือว่า
อืม อืมอืม
ลางเทื่ออาจจะเป็นห้ามื้อก็สิได้
อืม
อยู่ประมาณโรงหนึ่งก็สิได้ประมาณสองเทื่อ
อืมประมาณนั้น
ขึ้นอยู่ที่ความร้อนแล้วก็สารอาหารเพิ่นเก็บบ่คือกัน
ครับ
มันสิต่างกันแหน่จักหน่อย
ความร้อนที่รักษาอุณหภูมิมันมีเครื่องบ่มันเป็นเครื่องลักษณะใดแบบปั่นเข้ามาบ่
เป็นเตาอบค่ะเตาอบ
เตาอบ
อบเลี้ยง
เตาอบอบเลี้ยงเป็นถังนั่นนั่นบ่
แม่นค่ะ
อยู่ข้างนอกกันเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งอืมเตาอบมันก็ดันเข้ามา
แม่นค่ะ ค่ะ
อืม โอ้งามครับมาเบิ่งคือเก่าครับหน้าหนาวก็ยังออกคักอยู่ รักษาอุณหภูมิอุณหภูมิภายในนี่ประมาณเท่าใดที่หัวที่เชื้อเห็ดเขาจะต้องการ
อาจจะบ่เกินนะ คัน คันตัวแปลงนี่เราสิบ่เกินสามสิบแปด คันเกินสามสิบแปดแสดงว่าไอ้ตัวเห็ดโคนมันสิขึ้น
สามสิบแปด อ๋อสามสิบแปด
แม่นค่ะ
รักษาอุณหภูมิมีเทอร์โมวัด
ค่ะ
สามสิบแปดตลอดเป็นบ่
แม่นค่ะ คัน
อืม
สามสิบแปดนี่บ่ได้แล้ว เราต้องลดให้มันมีความ
ให้เป็น
ความเย็นกว่านั้น
เอาลงนิดนึง
คันร้อน คันร้อนหลายนี่เห็ดโคนสิขึ้น
อืมอืมอืม
เราสิบ่ เห็ดฟางสิบ่ค่อยจับ
อ๋อเห็ดฟางอยู่บ่จับแต่ว่าเห็ดโคนจะขึ้นโอ้งามงาม
แม่นค่ะ แม่น
อืม ราคาอันนี้ประมาณ
คันราคาก็สิอยู่ประมาณห้าพันกว่า
ห้าพัน
แม่นค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จก็ดีอยู่
เพราะว่า
สองหมื่นต้นต้น
ไอ้เตาสอง สามถังนี่ก็ ถังละสี่ สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋ออืมอืม สี่ร้อยห้าสิบเจ้คักคักคัก
แม่นค่ะ
ปั่นเข้าไปเนาะ
แม่น
ต้องมีฟืนแน่สักหน่อย อันนี้เดี๋ยวเอาไปขายย่าจะไปขายน้ำเออถุงละจักบาทเลยนะถุงละห้าสิบ
ตาจะไปขาย
โอ้ เออ เนี่ยครับเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดฟางหน่วยใหญ่ๆเนาะ หน่วยใหญ่ๆมันก็จะเป็น กินมันก็จะแซ่บอยู่หวานรสชาติเป็นไงเหมียว ซุปของเจ้าของนี่ <laughs> อ๋อบ่
มันเป็นหวานหวานเด้อค่ะเนื้อมันแน่นดี
อันหวานๆนี่เกิดจากหยัง เป็นสูตรเขาเหรอที่
อั่น เราเก็บ เราเก็บใหม่พร้อม เป็นนำสูตรพร้อมค่ะ
อ๋อเยี่ยมยอดเดี๋ยวนี้โลโลแพงสุดประมาณเท่าไหร่ของที่พี่เหมียว
มี ช่วงนี้สิอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเดะค่ะ
คันคันแพงสุดอ่ะมันหน้าหนาวเนาะ
แม่นค่ะ แม่น
อืมหน้าหนาวก็มันก็แพงมือหนึ่งก็มีแต่ว่าต้องมีตลาดว่าง่ายๆตลาดบ่ยากหรอกผมมันคือเจ้าต้องการอยู่แล้วมันเฮ็ดมันบ่มี
ตลาดบ่ยากค่ะ พูดถึงตลาด
เออมันมันบ่อึดเลยนะอืมร้อยห้าสิบก็ขายได้ราคาส่งก็ลดลงมาจักหน่อยพูดให้งามเนาะยายเนาะอืมเออคักเนาะ
แม่นค่ะ
สะออนนะยายไม่เห็นยายก็อยากเฮ็ด
เออยายก็จะเฮ็ดดิ
ยายมาหน้ายายอยากเฮ็ด
<laughs> สะอ่อน โล บาดเราไปเฮ็ดขายเราก็เฮ็ดขายเครื่องโล
จ้ะ
แม่นค่ะ
เครื่องโล
แต่เครื่องโลมันยังขายง่าย
อืมแม่น
คนบางคนว่าบ่มีตังค์ก็ได้จักเครื่องโลบ่ได้บ่แต่เฮาก็เฮ็ดไปทุกอย่างนะ
มันก็แซ่บ สุดยอดครับ คันช่วงเก็บคักๆนี่มื้อละประมาณจักโลคันที่จังจังสิสามมื้อ
ร้อย
ร้อยกิโลเลยบ่
แม่นค่ะ
โอ
ร้อย
้
ช่วงหันเด้อตัดเบิดมือ
เออ
นั่งกองกันจนแนมบ่เห็นหน้ากัน <laughs>
เออเยี่ยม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 
มาเห็นกัน ยายมาหน้าก็จนเที่ยงห้างมื้อจังเมื่อ
เออ
มาเล่น
เออพี่น้องเบิ่ง
ตัดจนตั้งแต่เช้าฮอดค่ำ
ได้นะยายก็ได้มีกองทาน
ครับ เอ อ
ยายมาเฮ็ดตาทานเผาทาน
อันว่าเพื่อนเมียวเนี่ยเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่สมัยเรียนปสี่ปสามนำกัน
ย้วนบ้านพ้นงานนี่บ่
เออไม่เออมันเห็นคุณครูอยู่บ้านเดียวกันเออนี่แหละมันก็เลยอยากมาให้ถ่ายทอดเห็นเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็มีความสุขเฮ็ดมันมีความสุขปลูกเห็ดนี่ก็เดือนหนึงก็ได้กำไรเดือนหนึงก็หมื่นสองหมื่นก็เอาอยู่ดีมีแฮงเนาะอืมเอานี่ละเป็นกำลังใจให้เอาเพจเมียวได้จัดเพจเมียวนะ
จ้า
เพจก็ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหาได้ค่ะชื่อ
เออ ครับ
ชื่อเพจก็เชื้อเห็ดฟางค่ะคุณภาพดีราคาจะ
เออ ครับ
อ่า ราคาถูกจัดส่งฟรีค่ะ
อืมเบอร์โทร
เบอร์โทรก็สิ ศูนย์หกสาม ค่ะ ศูนย์เจ็ดสี่
อ่า
เก้าเจ็ดเก้าห้า
เดี๋ยวมาเบิ่งเรียนรู้อยู่เนาะ
ก็โทรปรึกษาได้ค่ะ
เรียนรู้บ้านเฮานี่บ้านหยังฮะนี่
ทาง ทางผ่านบ้านดอนหวายค่ะ
ดอนหวายตำบล
ก่อนสิฮอดดอนหวายค่ะ
เมืองไทย
ตำบลม่วงไข่
อ่าตำบลม่วงไข่เนาะ
อำเภอพังโคน
ค่ะ
อำเภอสกลนครเนี่ยครับสุดยอดครับก็เป็นกำลังใจให้สุดยอดเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆคุณยายเอา
คิดพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาทั้งสามคนเดี๋ยวจะมาหาอีกเดี๋ยว
ค่ะ
สุดยอด
คันปกติมันสิดอกดำแรงดำเมี่ยมืเลย
อืม อ มอืมอืมงามงามงาม
มันดอกหลาย ช่วงมันหันเนาะมีแต่ดอกดำๆเลย
สุดยอดสุดยอดครับนี่ก็เป็นกำลังใจให้นี่ก็เห็ดโลละร้อยห้าสิบสูงสุดก็ถ้าต่ำสุดก็ไม่ก็ประมาณแปดสิบร้อยครับสุดยอดเห็ดฟาง
จ้า จ้า
ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ
จ้า